ดอกไม้ยังต้องการเวลา มวลปะทุมมายังต้องรอแสงตะวัน ทำความดีต้องมีใจมัน ความดีฉับพลัน ยังคงไม่พอ หนึ่งทศวรรษแห่งความดี เราถักทอด้วยไมตรี พลีหัวใจรังสรรค์ ผ่านสุขผ่านทุกข์ล้มลุกร่วมกัน ผ่านคืนและวันจนถึงเส้นชัย ดอกไม้ยังต้องการเวลา มวลปะทุมมายังต้องรอแสงตะวัน คนทำความดีต้องมีใจมัน เพราะดีจริงนั้นต้องการเวลา เพราะดีจริงนั้นต้องการเวลา หนึ่งทศวรรษแห่งความดี เราถักทอด้วยไมตรี พลีหัวใจรังสรรค์ ผ่านสุขผ่านทุกข์ล้มลุกร่วมกัน ผ่านคืนและวันจนถึงเส้นชัย หนึ่งทศวรรษแห่งความดี สิบปีแห่งสามเณรปลูกปัญญา เราเพียรปลูกรัก ปลูกธรรม ปลูกปัน ปลูกสารติภาพนั้นแด่พ้องประชา
เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้นแด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้นแด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้นแด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา เราเพียรปลูกรักปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา
เราเพียรปลูกรัก ปลูกธรรมปลูกปัน ปลูกสันติภาพนั้น แด่พ้องประชา
ดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณ
เพลงเพราะๆคุณปรัชญาเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงใหม่ที่ถูกประพันธ์ขึ้นมานะครับ เป็นเพลงชื่อว่าหนึ่งทศวรรษแห่งความดีนะครับ แล้วก็น้องๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทั้งสิบรุ่นของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม
โดยเพลงนี้ค่ะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วอค่ะหรือพระเมธีวชิโรดมนะคะพระอาจารย์ใหญ่ประจำปีสามและปีที่สี่ค่ะเป็นผู้กวีนิพนธ์ขึ้นมาในวาระครบหนึ่งทศวรรษค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ใครจำคนไหนได้บ้างไหมครับ
จำได้ไหมคะ <laughs> เห็นหลายๆท่านถือกล้องขึ้นมามีการชี้เอ๊ะปีไหนปีไหนเดี๋ยวได้ขอตัวแทนน้องๆดีไหมคะพี่บ๊อบ
อ่างั้นเราเริ่มจากสามเณรปลูกปัญญาธรรม เริ่มต้นคนแรกน้องปั่น น้องปั่นด้านนี้ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปั่นปี
ปันเป็นสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสองครับ
โอ
โอ้
ปีสองย้อนกลับไปเมื่อสิบสองปีที่แล้วเลยนะ
ใช่ครับ ตอนนั้นปันสิบขวบครับ ตอนนี้ยี่สิบสองปีเรียบร้อยแล้วครับ
สิบ นี่ไง โอ้โห เป็นยังไงบ้างกับการได้เข้ามาร่วมโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม วันนี้เราเติบโตขึ้นไป มีอะไรอยากจะบอกกับ พี่ๆ เรียนเชิญครับ
จริงๆต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ก่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ ผมปันครับ ปันเทิดสถิรศักดิ์ เป็นอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสอง ตอนบวชเข้าโครงการครับ ตอนนั้นปันสิบปี มาวันนี้ครับ ยี่สิบสอง ปันจำได้อยู่เลยครับ ว่าตอนที่ปันบวชเข้าโครงการเนี่ย ปันพูดว่าอยากจะนำธรรมะมาใช้กับชีวิตประจำวัน
อืม
อันนั้นคือเมื่อสิบ สิบสองปีที่แล้ว มาจนถึงวันนี้ครับ พิสูจน์มาตลอด สิบสอง ปีว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ธรรมะครับถูกนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการเรียน การตัดสินใจ การอยู่กับสังคมต่างๆ กับเพื่อน กับครอบครัว มันถูกนำมารวมกับเราครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นครับ คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตลอดทาง ตลอด สิบสอง ปี ตลอด ยี่สิบสอง ปีของชีวิตมันที่ผ่านมา ก็อยากจะขอกราบขอบคุณครับ ทั้งคุณธนินทร์เจรวนนท์ คุณสุประชัยเจรวนนท์ แล้วก็รวมไปถึงสปอนเซอร์ต่างๆ แล้วก็ทีมงานที่จัดงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือขอบคุณทุกๆท่านที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็จริงๆต้องระลึกถึงทั้งคุณหญิงเทวีเจรวนนท์ที่เป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา และเป็นเชื่อว่าโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ไม่ได้ถ่ายทอดให้กับแค่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ แต่ถ่ายทอดไปยังทุกๆท่าน ทุกๆคนไม่ใช่แค่ในไทยแต่ทั่วโลกที่ติดตามโครงการนี้อยู่ ได้เรียนรู้ธรรมะไปพร้อมๆกัน แล้วก็ได้มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไปพร้อมๆกันผ่านโครงการนี้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
งดงามจริงๆ
คือต้องบอกว่านี่คือบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะผ่านโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมให้เราได้เห็นพัฒนาของเขาจนมาถึงวันนี้จริงๆ
อ่ะไปอีกหนึ่งท่านนะครับน้องเทรเวอร์นะครับซึ่งอยู่กับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนานาชาตินะครับ Trevor, how do you feel to join this program and what do you express to everyone here?
สวัสดีครับ ผมชื่อเทเวอร์นะครับ I'm very proud to be here to represent True Little Monk International. I'd like to firstly say a very big congratulations to Mister Supachai and the True team for the ten-year anniversary of True Little Monk. I'd also like to say a very big thank you to Mister Supachai for initiating the project, and I hope it continues in the future. ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม น่าภูมิใจน่าภูมิใจจริงๆนะครับและนี่ก็เป็นสามเณรรุ่นที่เราเผยแผ่ออกไปทั่วโลกจริงๆนะ
จริงค่ะ ค่ะจริง
เพราะว่าเป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เข้าถึงหลักธรรม
เรียกว่าสากลสากลมากๆและอีกหนึ่งคนค่ะแม่ชีน้อยของเรา
แบบง่ายๆนะเป็นสากลจริงๆ
<laughs> มาริสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นมาริคือปีปีที่เท่าไหร่นะคะ
ปีสี่ค่ะ
อ๋อปีสี่ปีสี่อ๋อที่มี
ปีสี่อ่า
แม่ชีน้อยอยู่คู่กับสามเณรด้วยนะครับอ้าวว่ายังไงบ้างคะ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน สิบ ปีของสามเณรปลูกปัญญาธรรม ตอนนั้นที่หนูตัดสินใจบวชเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าแบบว่าจะบวชดีไหม เพราะว่าหนูก็ไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าพอได้บวชแล้วก็ทำให้หนูเป็นคนดีมากขึ้นค่ะ หนูมีสมาธิมากขึ้น หนูนิ่งมากขึ้น ต้องขอบคุณพระอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะ ที่ให้ความรู้หนูอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณคุณลุงสุภชัยมากเลยค่ะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาทำให้หนูได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็อยากให้จัดกิจกรรมนี้ต่อไปเพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสดีๆเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสิบเจ็ดท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับ